เราต้องตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง ไม่ใช่จะอยู่เล่นไปวันๆ มันไม่มีความหมายครับ คนที่ไปญี่ปุ่นมาแล้วกลับมาเขาก็มีธุรกิจมีอะไรเป็นของตัวเอง ผมก็ได้รู้จักกับเขาผ่าน AIU นี่แหละครับทำให้ผมมีกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทำเป้าหมายให้สำเร็จครับ ผมไม่อยากเรียนต่อ เห็นเพื่อนเขาเรียนต่อแล้วคือเรียนแบบเดิมๆออกมาบางทีก็ไม่ได้ จะได้ทำงานได้อะไรเท่าไหร่ช่วงนี้โควิดด้วย ผมก็เลยตัดสินใจอยากไปต่างประเทศครับ ชอบภาษาญี่ปุ่นก็เลยหาวิธีอยากไปญี่ปุ่น ชอบดูอนิเมะเป็นโอตาคุอย่างเงี้ยครับ แม่หามาแนะนำมาเป็นของ AIU ครับ ก็เลยเข้ามาเพราะว่ามันอยู่บุรีรัมย์ด้วย ผมมีคนรู้จักอยู่คนหนึ่งครับ เขาไปทำงานที่เกาหลีไปแบบผิดกฎหมาย เขาอาจจะได้เงินเยอะก็จริงแต่เขามีปัญหาเยอะอย่างเช่นแบบพอร่างกายสุขภาพไม่ค่อยดีจะไปโรงพยาบาลก็ลำบากต้องอยู่หลบๆซ่อนๆบางทีเขามาตรวจก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆ ผมก็เลยเลือกมาที่นี่แหละเราไปถูกกฎหมายไปประเทศที่เราชอบ เขามีสวัสดิการการดูแลรักษา มีสหกรณ์คอยดูแล มีปัญหาปรึกษาเขาได้ มีคนคอยช่วยเหลือ เพื่อนมันอ่านหนังสือกันหมดเลย คิดว่าอะไรมันจะขนาดนั้นว่าแค่ภาษาญี่ปุ่นเองทำไมต้องพยายามกันขนาดนั้นวะฮิรากานะคาตาคานะอย่างเงี้ยคือทั้งห้องได้หมดแล้วเหลือผมคนเดียวไพศาลเซก็เตือนมา ที่แรกผมคิดว่าแค่จะพูดแบบรู้เรื่องงูปลาแค่นั้นก็พอแล้วครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันได้มาแล้วก็ต้องลองสักตั้งเอาเก็บให้ได้เยอะที่สุด ตอนนั้นผมเรียนกับไพศาลเซแกสอนเข้าใจดีแกพูดชัดแกก็พยายามปรับสำเนียงให้เรา พอหัดพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ใช้บ่อย ได้ใช้กับรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนด้วย ได้ใช้กับเซนเซ่ด้วย มีครูคนญี่ปุ่นด้วยก็เลย รู้สึกว่าโอเคครับ ได้คุยได้อะไรประจำแล้วก็พยายามอีกพยายามอีกจนตอนนี้ถึง เอ็น สาม แล้วครับ ก็ภูมิใจครับ บางทีต้องไปสอนรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาได้ คือไม่กล้าแสดงออกเลยไม่ค่อยเต้นไม่ค่อยพูด อยากทดสอบความกล้าตัวเองนะครับ ว่าจะมีความกล้าได้มากแค่ไหนก็เลยขอเซนเซ่เลยเซนเซ่ครับผมอยากประกวดสุนทรพจน์เอาเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ
名前はジョブです。はい、ごねん生のクラスです。はい、今日、あお集まりいただきありがとうございました。
ตื่นเต้น ก็นิ่งเลยครับ พูดอะไรไม่ออกสักอย่างเลย เอาโพยมาดูก็มือก็สั่น ก็รู้สึกภูมิใจว่าอย่างน้อยความกล้าตัวเองครั้งหนึ่ง ครั้งหน้าอาจจะต้องไปปรับเป็นบทเรียนตัวเองครับ ก่อนจะมาที่นี่ก็คิดจะหาเงินคิดจะอะไรอย่างเดียว ทีแรกก็คิดว่าจะเก็บเงินมาซื้อของให้ตัวเองเนี่ยแหละ ไม่ได้คิดว่าจะมาต่อยอดมาอะไร เพราะว่าก็ตัวเองก็เรียนจบแค่ม หก ด้วย ไม่มีวุฒิไม่มีอะไร ทีนี้มาที่นี่ก็เริ่มคิดแล้ว เอาถ้าเอาเงินมาเรามาซื้อของหมดอะไรเงี้ย แล้วเราจะทำอะไรต่อ ก็เลยคิดว่าถ้าเราไปญี่ปุ่นเงี้ย จะกลับมาต่อยอดธุรกิจตัวเองอะไรเงี้ยครับ ดีใจมากเลยครับ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นที่เราเรียนมาจะได้ใช้สักทีครับ รอวันนี้มานานแล้วครับ เป้าหมายที่เราคิดไว้เราจะได้ทำมันแล้วครับ ที่มาเรียนที่ AIU นะครับ ก็มันสามารถทำให้ผมจากเป็นคนที่ไม่ได้มองถึงเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ไม่ค่อยจะเอาไหนเรื่องการเรียนอะไรเท่าไหร่ครับ ก็ได้สนใจเรื่องภาษาญี่ปุ่นทำให้ผมมีความชอบแล้วก็รักในภาษาญี่ปุ่นครับ แล้วก็มีเป้าหมายทำให้เราตั้งใจที่จะทำเป้าหมายของเราให้เป็นจริงครับ